โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านทุกเธอด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมของ ROV กันเหมือนเดิมนะครับผมโอเคตอนนี้นะฮะทางกิจกรรมของ SAO ที่เปิดเผยรายละเอียดข้อมูลนะฮะตอนนี้ได้เปิดเผยมาครบหมดแล้วซึ่งก็คือวันนี้เป็นวันที่ 16 นั่นเองนะผมวันนี้คือวันสุดท้ายที่เขาจะเปิดเผยข้อมูลอันที่ 8 นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปดูกันก่อนนะฮะในหน้ากิจกรรมว่ามีอะไรเปิดเผยไปแล้วบ้างนั่นเองนะครับไป คลิกเข้าไปเลยจ้า นี่พบกับหน้าเดิมนะครับผม ลิงก์สตาร์ทแล้วก็นับถอยหลังนะ จากนั้น กดเพื่อปลดล็อกวิดีโอ อันที่ 8 ของเราคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูก่อน อันที่ 1 รายละเอียดภายในเกมนะฮะ อันที่ 2 ก็จะเป็นรายละเอียดผู้พากย์เสียง อันที่ 3 เป็นล็อบบี้แอนิเมชัน อันที่ 4 กับอันที่ 5 จะเป็น skin และ skill ของอาซึนะและคิริโตะนั่นเองนะฮะ อันที่ 6 คือ skill ผสาน อันที่ 7 เนี่ย มันเป็น skin ของซูก้าครับผม skin ของแพนด้าซึ่งเป็นกิจกรรมที่ควบคู่ไปกับ Sword Art Online นั่นเองนะฮะ มันก็เลยนับรวมกันนั่นเอง เอาไว้เดี๋ยวค่อยดูกันว่าเป็นกิจกรรมอะไร หลายคนคงรู้แล้วแหละครับว่ามันเป็นกิจกรรมยังไงนะฮะ เพราะว่ามันเปิดมานานแล้วพอสมควรประมาณวัน2วันได้นะฮะ โอเค อันที่ 8 จะเป็นกดเพื่อปลดล็อกวิดีโอ ผมไม่รู้คืออะไร เดี๋ยวไปดูกัน สะสมเกตคืออะไรอ่ะ ยินดีด้วยสะสมเกตพลังสำเร็จ ลิงก์สตาร์ทในอีก 6 วันอะ ไม่ แล้วคือไม่คือ ฮะ สะสมเกต เอ้า เดี๋ยวนะท่านผู้ชม สะสมเกตพลังก็คือสะสมค่าพลังส่วนเกตอยู่ตรงนี้ โอเคครับผมท่านผู้ชมฮะ มันมีให้สะสมเกตเพื่อปลดล็อกวิดีโอด้วยครับผม ซึ่งประเด็นเลยของเรานะฮะ ผมจะเอาไอ้ค่าเกตเนี่ยมาจากไหน แล้วมันคืออะไรกันแน่ เกตมันเอามาจากไหนแล้วมันคืออะไรครับ อันนี้ เริ่มสงสัยแล้วฮะ เขาบอกว่าสะสมเกตยินดีด้วยสะสมพลังสำเร็จลิงก์สตาร์ทใน 6 วัน ส่งลิงก์ให้เพื่อนของคุณเพื่อปลดล็อกวิดีโอ เดี๋ยวผมจะลองส่งลิงก์ให้เพื่อนดูนะครับผมเผื่อที่ว่าจะปลดล็อกสามารถที่จะปลดล็อกวิดีโอให้เราได้รับชมได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ข้อมูล อันที่ 8 เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ รวมถึงเกรดณตรงนี้ที่ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรขึ้นมาได้อย่างไรนะฮะ ผมให้เดาว่าน่าจะเป็นของทุกๆคนนะครับช่วยกันแชร์ช่วยกัน น่าจะต้องช่วยกันแชร์อย่างแน่นอนนะครับผม เพื่อสะสมเกรดให้ค่าตรงนี้ขึ้นจนถึงหน่วย10ร้อย <laughs> พันหมื่นแสนล้าน10ล้านนั่นเองนะครับผมถ้าถึง10ล้านเมื่อไหร่เราก็จะได้รับชมคลิปนี้กันทุกคนพร้อมกันนั่นเองนะฮะถ้าเป็นกิจกรรมแนวนี้นะผมก็เดาเอานะครับผม ที่เหลือเราก็ต้องมาดูว่า มันจะเป็นอะไรในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ตอนนี้ไม่สามารถที่จะดูได้นั่นเองนะครับผม แต่คาดว่าอาจจะเป็นอะไรที่อลังการแน่นอนนะครับผม ไม่มีอะไรไม่อลังการสำหรับ Sword Art Online และ ROV นั่นเองนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวผมจะไปลองแชร์ก่อน แล้วหลังจากนั้นผมจะมาไล่ให้ดูว่า รายละเอียดตั้งแต่ 1 ถึง 7 ถึง 8 เนี่ย มีอะไรเป็นยังไง ข้อมูลรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง เท่าที่รู้ เท่าที่ทราบนะครับผม โอเค เราไปรับชมกันเลยครับ ไป โอเคครับผม ลำดับแรกนะฮะ ที่เปิดเผยมาให้เราได้รับชมกันครั้งแรกเลยนะครับผม ก็คือรายละเอียดภายในเกมนั่นเองนะครับผม ที่เกี่ยวกับ SAO ของเรานะฮะ โอเคครับผม มาถึงอันดับแรกเป็น Lobby Animation สุดพิเศษนะผม ตามด้วยหน้าเข้าล็อกอินที่เป็นเข้าสู่โลกของ Sword Art Online นั่นเองครับผม อลังการมากๆ ตามด้วยหน้าต่าง UI ใหม่ชัดเลยกว่าเดิม มีคิริโตะอยู่ล่างขวากับ Broadcaster สัญลักษณ์มียูอยู่ล่างขวาเหมือนกัน ตรงแผนที่ตรงกลางจะมีไอแฟดหอคอยร้อยชั้นของเรา แล้วก็มี skin ของคิริโตะมาใหม่ดาบคู่มาใหม่ให้รับชมกันอันดับแรกเลยนั่นเองนะครับ
死んだ方がずっとマシだ。リンクスタート。
โอ้โห โอเคครับผม รายละเอียดต่อไป รายละเอียดที่2เป็นเสียงพากย์ตัวละครอาสึนะและคิริโตะนั่นเองนะครับผม ซึ่งเสียงพากย์นั้นเป็นเสียงพากย์ต้นฉบับจากอนิเมะเลยก็ว่าได้
ビーター。いい呼び名だな、それ。
ตัวละครแรกนะครับผมคิริโตะนั่นเองนะฮะ ฉายาของเขาก็คือนักดาบดำนะครับผม ผู้พากย์เสียงโดยโยชิซุกุ มัตสึโอกะนั่นเองนะครับผม คำว่า Beater ที่คิริโตะได้กล่าวถึงนะครับผม มาจากคำว่า cheater มาถึงการโกงกับคำว่า beta test รวมกันนั่นเองครับ ซึ่งตามในเรื่องแล้วคิริโตะนั้นได้เป็นผู้ทดสอบ beta test ของโลก SAO ที่มีจำนวนแค่ 1,000 คนเท่านั้นนะฮะ ก่อนที่เกมแห่งความตายนี้จะเกิดขึ้น และมีผู้ติดอยู่ในเกมจำนวน 10,000 คน ทำให้คนที่มาเล่นที่หลังกล่าวหาพวกคิริโตะที่เป็นพวก beta test ว่าเป็นพวก beater นะครับผม เพราะว่าคนที่ได้มาเล่นก่อน beta test จะรู้จุดฟาร์มไอเทม ฟาร์มเลเวลที่ดีกว่าใคร และก็รู้ทั้ง skill ของบอสและไอเทม rush บอสนั่นเองนะครับผม
私はキリト君に出会うために、あの日、ナーブギアをかぶったんだよ。
ตัวละครที่2นะครับผมก็คืออาสึนะหรือฉายาของเขาก็คือประกายแสงนั่นเองนะครับผม ผู้พากย์เสียงโดยโทมัสึฮารุกะนั่นเองนะครับผม เพื่อที่จะได้พบกับคิริโตะนะฮะ ฉันจึงได้ใส่เนิร์ฟเกียร์ในวันนั้นนั่นเองนะครับ
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
キリト君は私が守る。だから、キリト君は私を守ってね。
リンクスタート。
ต่อไปนะครับผมรายละเอียดที่ 3 ก็คือ Lobby Animation นั่นเอง ซึ่งเปิดมาอันดับแรกก็จะเป็น Lobby Animation ของตัวละครคิริโตะก่อนนั่นเอง เป็นการฟัน 2 ดาบแล้วก็เสียบไว้ที่เดิมนะครับผม แล้วก็ทำการเปิด UI ขึ้นมา ดู skill โคตรเท่ เท่สุดๆ อันนี้เท่มาก โอเคต่อไปเป็น
大事な人を助けたいって気持ち、
Lobby Animation ของตัวอาซึนะนะฮะ
私にもよくわかるから。
เป็นการแทงเลเปียโชว์ให้เราดูนั่นเอง จากนั้นก็เปิด UI ขึ้นมาหยิบชามถุย หยิบถ้วยน้ำชา รายละเอียดที่ 4 นะครับผมที่เขาได้เปิดเผยให้เราได้รับชมกันก็คือ skin และ skill ของตัวคิริโตะนั่นเองนะครับผม
君たちは俺が絶対に守るから。
จะเห็นว่าช่วงแรกคิริโตะไม่ได้มีดาบคู่นะผมจะมีแค่ดาบเดียวนะครับผมส่วนดาบคู่จะได้มาช่วงท้ายๆของโลก SAO นั่นเองนะฮะ และทางผมที่ได้ทราบมานะฮะรู้สึกว่าท่าแรก skill แรกของคิริโตะจะเป็นการใช้ท่าเดียวกับอนิเมะหรือก็คือท่า Star Burst Stream นั่นเองนะครับผมซึ่งมีการโจมตีต่อเนื่องถึง 16 ครั้งเลยทีเดียวนะฮะ รายละเอียดที่ 5 นะฮะ ก็คือ skin และ skill ของตัวละครอาซึนะนั่นเองนะครับผม
大事な人を助けたいって気持ち、私にもよくわかるから。
ซึ่งอาวุธหลักของอาซึนะก็คือดาบเลเปียนั่นเองนะฮะ skill แต่ละ skill ของอาซึนะก็จะเปรียบได้กับบัตเตอร์ฟลายนั่นเองนะครับผม แต่ที่เห็นเปรียบได้อย่างชัดเจนก็คือ skill ที่ 2 เป็นการแทงนะครับผมแทงรัวๆของเลเปียนั่นเอง ซึ่งเป็นท่าที่ถนัดของอาซึนะในโลก SAO อยู่แล้วนั่นเองนะครับ หรือเรียกว่าเป็นท่าเฉพาะของผู้ใช้ดาบเลเปียเลยก็ว่าได้นะฮะต่อไปนะครับผมรายละเอียดที่ 6 นะฮะเป็น skill ผสานระหว่างคิริโตะและอาซึนะ Linkage Skill นั่นเองนะครับผม นี่เขามีคำอธิบายให้ด้วยนะฮะ เขาบอกว่าเมื่อคิริโตะหายตัวไปและโจมตีฮีโร่นะครับผม หลังจากนั้นเขาจะพุ่งไปที่เป้าหมาย สร้างความเสียหายจริงแก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะ ultimate นะฮะ มีเอฟเฟกต์ต่างๆขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นเป้าหมาย ถ้าเป็นศัตรูนะครับ ความช้าและความเสียหายของ ultimate จะสร้างเกราะป้องกันให้กับคิริโตะเป็นเวลาหลายวินาทีเลย และถ้าเป็นพันธมิตร โบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่และความเสียหายขั้นสุดท้ายของโล่จะจัดการกับพันธมิตรเป็นเวลาหลายวินาที อาซึนะจะต้านทานสถานะในขณะที่ถูกล็อกนั่นเอง
ライトニングボール。
スタースプラッシュ。キリト君は私が守る。決める。
ต่อไปนะครับผมจะเป็นรายละเอียดที่ 7 หรือก็คือ skin แพนด้านั่นเองนะครับผม skin ใหม่ฟรีนั่นเองนะฮะ เป็น ROV X Sword Art Online นักดาบที่หลับไหลกำลังจะตื่นขึ้นนะครับผม รับฟรี skin ซูก้านั่นเองนะครับ กดเข้าไป ตอนนี้นะผมสำหรับกิจกรรมนี้จะเป็นการให้เราเก็บคะแนนให้ครบ 300 ก็จะได้รับของทั้งหมดที่อยู่ในหน้านี้ไปนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการได้รับคะแนนนั้นอยู่ทางซ้ายมือเลยนั่นเองนะครับผมสามารถที่จะเข้าไปอ่านรายละเอียดเพื่อที่จะรับคะแนนได้นะครับผม รับได้ง่ายๆนะครับผม ไม่มีอะไรยากเลยนั่นเองนะฮะ โอเค เรามาดูของรางวัลกันดีกว่านะฮะ โอเค อันดับแรกจะเป็นคัมภีร์ขั้นสูงนะฮะ น่าจะเป็นขั้นสูงหรือทั่วไปผมไม่รู้นะ ผมจำไม่ได้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูนนะฮะ ตามด้วย ชิ้นส่วน skin กับชิ้นส่วนฮีโร่นั่นเองนะครับผม และตามด้วยสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือ คัมภีร์ SAO นั่นเองนะครับ มันสำคัญยังไง มันเป็นสิ่งที่เอาไว้บ่งบอกว่า skin ของคิริโตะกับอาซึนะอาจจะมาในรูปแบบของการสุ่มอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นคัมภีร์ เราอาจจะต้องใช้คัมภีร์ส่วนนี้ในการสุ่มเพื่อรับ skin นั่นเองนะครับผม และคาดว่าคูปองอาจจะใช้มากกว่า 2,000 3,000 เลยก็ว่าได้นะฮะ อาจจะเกือบถึงหมื่นหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนั่นเองนะครับผม แต่คาดว่า อาจจะไม่หรอกมั้ง อาจจะไม่ถึงหมื่น ถ้าผมเดาด้วยความคิดของตัวเองนะฮะ อาจจะไม่ถึงหมื่น แต่ก็ เจ็บอยู่อ่ะ ถือว่าใช้เยอะอยู่นั่นเองนะครับผม สำหรับ2 skin เลยนั่นเองนะฮะ โอเค ต่อไปก็เป็นท่าเต้นของอันเลนนะครับผม และจบด้วย skin ของซูก้านั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดที่ 8 นะครับผม เขาได้ปลดล็อกมาแล้วนะฮะ แต่ว่า ยังปลดล็อกไม่สุดนะฮะ เราจะต้องสะสมเกรดเพื่อปลดล็อกวิดีโออันสุดท้ายนี้ก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งทำยังไงถึงจะ ปลดล็อกได้ เราก็ต้องกดสะสมเกรดตรงนี้นะครับผม และเราจะต้องแชร์ไปให้เพื่อน ช่วยกดสะสมเกรดเพื่อให้เกรดข้างล่างมันเต็มครบ 10 ล้านนั่นเองนะครับผม โอเค ถึงจะสามารถดูวิดีโอนี้ได้นั่นเองนะฮะ เอาเป็นว่าไว้รอดูในคลิปต่อไปแล้วกัน คาดว่าอาจจะครบแล้วในคลิปต่อไปแน่นอนนะฮะ ไป โอเคครับผม ก่อนที่จะจากกันไปนะครับผม ผมมีเรื่องที่อยากจะเกริ่นให้ท่านผู้ชมได้รับฟังก่อนนั่นเองนะครับผม ก็คือตอนนี้นะฮะ ทาง ROV เขาได้เอา skin มาขายอย่างรัวๆและรัวๆและรัวๆมากๆมากๆนั่นเองนะครับผม ขอย้ำเลยว่ามากๆนะฮะ เพราะว่ามันเข้ามาทุกคืนเลยนั่นเองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น skin ของมาแกงก้า skin ของแวน ของเรียวมะ ของเทวนานั่นเองนะครับผม ซึ่งปกติผมไม่ค่อยไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยจะเจออะไรแบบนี้นั่นเองนะผม เพราะว่ามันเอามาลงขายอย่างรวดเร็วและรัวๆนั่นเองนะผม นี่เห็นไหม Evil Shotgun มาลอดหรือมันก็เป็น Hellborn Elo นั่นเองนะผม แล้วก็เป็นการสุ่มทั้งนั้นเลย เพียงเติมคูปอง 35 แล้วก็จะมีวงแหวนลูกแก้วผู้ดูแล แล้วก็จะมีกล่องส่วนลด skin DC หรือไม่ก็อันนี้ก็คือลดราคา skin ใหม่สุดน่ารักสวิตดีมาแกงก้า 99 คูปองเท่านั้นนั่นเองนะครับผม ส่วนใหญ่มันจะมาในรูปแบบของการลดราคา skin หรือไม่ก็เป็นการสุ่ม skin หรือการหมุน skin ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม สำหรับใครที่มีใจแน่วแน่ในการอยากจะซื้อ skin คิริโตะกับอาซึนะนะครับ ผมแนะนำว่าเก็บไว้ให้ดีครับผมสำหรับคูปอง เพราะว่าเราอาจจะได้ใช้หมดอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมสำหรับการสุ่ม skin คิริโตะกับอาซึนะในวันที่ 23 มิถุนายนนี้นั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปปลดล็อก รายละเอียดสุดท้ายวิดีโอสุดท้ายของ Sword Art Online ในเกม ROV นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม ไป